วันนี้เราจะมาแนะนำเกม noah นะคะ เกมนี้เหมาะกับผู้เล่นอายุ 7 ปีขึ้นไป จำนวนผู้เล่น 2-5 คน ใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือค่ะ มีตัวบอร์ดนะคะที่ใช้ต่อ มีตัว noah ค่ะ ตัวชิปหยดน้ำตาของผู้เล่นแต่ละคนค่ะ การ์ดเรือนะคะ แล้วก็ การ์ดที่เป็นสัตว์ค่ะ เรือแต่ละลำค่ะจะบรรทุกน้ำหนักสัตว์ได้ 21 นะคะ ผู้เล่นจะต้องวางการ์ดสัตว์ให้ได้จำนวนน้ำหนักเท่ากับ 21 พอดีนะคะ เรือถึงจะเดินทางต่อไปได้ค่ะ การ์ดรูปสัตว์ต่างๆนะคะ จะมีทั้งหมด 47 ใบค่ะ ซึ่งการ์ดสัตว์เหล่านี้ค่ะ เราจะเล่นตามจำนวนผู้เล่นนะคะ โดยถ้าเกิดมีผู้เล่น 5 คนค่ะ เราจะใช้การ์ดทั้งหมดนี่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า จำนวนผู้เล่น 4 คนนะคะ จะต้องนำการ์ดที่มีหมายเลข 5 ออกจากเกมนะคะ หมายเลข 5 ก็จะมีบนการ์ดค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้นำออกจากเกมทั้งหมดเลยนะคะ ที่มี ถ้าเกิด มีจำนวนผู้เล่น 2-3 คนค่ะ จะต้องนำการ์ดที่มีหมายเลข 4 บวกแล้วก็ 5 บวกออกไปค่ะ แบบนี้นะคะนำออกจากเกมเลย รายละเอียดของการ์ดสัตว์นะคะ การ์ดจะมี 2 เพศค่ะ เพศหญิงคือการ์ดที่มีเลขสีชมพูนะคะ จะเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนการ์ดที่มีสีฟ้านะคะ เป็นผู้ชายค่ะ โดย ตัวการ์ดนะคะ จะบอกน้ำหนัก เช่นตัวนี้เป็นแมวค่ะ น้ำหนัก 2 นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ noah การ์ดใบนี้นะคะ สังเกตว่าตรงซ้ายมือจะมีหยดน้ำตาอยู่นะคะ อันนี้เป็นหยดน้ำตา 1 หยดค่ะ หยดน้ำตาบนการ์ดนะคะ จะเป็นคะแนนติดลบนะคะ ตอนจบเกม เราจะมานับหยดน้ำตากันนะคะ การ์ดสัตว์ที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ตัวการ์ดหอยทากเนี่ยค่ะ มีน้ำหนัก 1 ค่ะ แต่ว่าเป็นได้ทั้งเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะคะ การ์ดนกหัวขวานค่ะ มี น้ำหนัก0เลยค่ะ แต่ว่านกหัวขวานเนี่ยเขาจะเจาะเรือค่ะ เมื่อ เจาะเรือแล้วจะทำให้เรือจากตอนแรกที่บรรทุกน้ำหนักได้ 21 ค่ะ จะเหลือแค่ 13 เท่านั้น การ์ดเรือลำไหนนะคะ ที่วางเกิน 13 แล้วจะวางการ์ดนกหัวขวานไม่ได้ค่ะ การ์ดยีราฟค่ะ การ์ดยีราฟผู้เล่นที่ใช้การ์ดเนี่ยค่ะ สามารถเลือกดูการ์ดของใครก็ได้จำนวนกี่ใบก็ได้เลยค่ะ การ์ดลานะคะ การ์ดลาจะเป็นตัวขี้เกียจค่ะ เมื่อวางการ์ดลานะคะ ไม่จำเป็นต้องย้าย noah ไปที่ไหน noah จะอยู่ที่เดิมเลยค่ะ ส่วนการ์ดสิงโตนะคะ ผู้เล่นที่วางการ์ดสิงโตเนี่ยค่ะ สามารถเลือกแลกการ์ดกับผู้เล่นคนใดก็ได้ 1 ใบค่ะ วิธีเซตเกมนะคะ ตัวบอร์ดค่ะนำมา ประกอบนะคะ ให้ครบค่ะ เป็น รูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำการ์ดเรือค่ะมาวาง ทั้งหมด 5 ใบค่ะ เป็นเรือ 5 ลำนะคะ แล้วก็ ตัวชิปสีๆนะคะ จะเป็นของผู้เล่นนะคะ ให้วางที่ เลข 0 ค่ะ ส่วนตัว noah นะคะ วางไว้ตรงตำแหน่งเรือตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ พอเซตแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราจะนำการ์ดสัตว์ค่ะ มาสลับกันเสร็จแล้วสุ่มเปิดค่ะ วางสัตว์ทั้งหมด 5 ตัวตามเรือทั้ง 5 ลำเลย เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ การ์ดเราจะแจกการ์ดให้ผู้เล่นคนละ 8 ใบค่ะ วิธีเล่นเมื่อถึงตาของเราค่ะ เราจะต้องวางการ์ดสัตว์แล้วก็ย้าย noah ค่ะ โดยการ์ดสัตว์เราจะวางได้เรือลำที่มี noah ยืนอยู่นะคะ ก็คือลำนี้ พอวางไปเสร็จแล้วก็ต้องนับน้ำหนักด้วยค่ะ วางไป 9 บวกกับน้ำหนักเดิมเป็น 12 นะคะ เสร็จแล้วย้าย noah ค่ะ ตามสัญลักษณ์บนการ์ดได้เลยค่ะ พอย้าย noah ปุ๊บคนถัดไปค่ะ ก็ต้องวางการ์ดบนเรือลำที่มี noah ยืนอยู่นะคะ การวางการ์ดสัตว์จะมีทั้งหมด 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 นะคะ คือการวางสัตว์ที่ได้ทั้ง 2 เพศค่ะ ถ้าผู้เล่นคนถัดไปค่ะ วางการ์ดสีฟ้านะคะ เป็นเพศชายต่อจากเพศหญิง การ์ดใบต่อไปค่ะ จะบังคับให้วางเพศหญิงนะคะ แล้วก็เพศชาย แบบนี้จะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนถัดไปนะคะ วางการ์ดสีชมพูค่ะ ที่เป็นเพศหญิงเหมือนกับสัตว์ตัวแรกที่อยู่ในเรือนะคะ การ์ดใบต่อไปค่ะ ก็จะบังคับให้วางเพศหญิงต่อไปทั้งลำเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ การ์ดเพศชายก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าผู้เล่นวางการ์ดสัตว์ชนิดเดียวกันนะคะ ตัวนี้จิงโจ้นะคะ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงและเพศชายจะได้วางการ์ดเพิ่มอีก 1 ใบนะคะ วางเสร็จแล้วย้าย noah ก่อนค่ะ เสร็จแล้วสามารถลงการ์ดในมือ ได้อีก 1 ใบค่ะ ก็จะทำให้การ์ดเราหมดเร็วขึ้นนะคะ เมื่อวางการ์ดเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมว่าเราต้องย้าย noah ค่ะ วิธีการย้าย noah ดูจากสัญลักษณ์ลูกศรบนการ์ดได้เลยค่ะ อย่างเช่นการ์ดใบนี้ค่ะ สามารถเลือกย้าย noah ไปทางด้านซ้ายมือหรือก็ขวามือ นะคะ สามารถเลือกวางได้เลย พอวาง noah เสร็จค่ะ ผู้เล่นคนถัดไปก็จะวางการ์ดนะคะ ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็คือ noah สามารถย้ายเฉียงซ้ายหรือว่าเฉียงขวาได้นะคะ ก็ เลือกได้เลยว่าจะย้าย noah ไปที่เรือลำใด เมื่อผู้เล่นวางการ์ดสัตว์นะคะ ที่ทำให้ผลรวมของสัตว์บนเรือนะคะ ครบทั้งหมด 21 พอดีค่ะ เรือลำนั้นก็จะ ออกจากฝั่งนะคะ ซึ่งผู้เล่นที่ทำให้เรือออกจากฝั่งสามารถให้การ์ดในมือค่ะ 1 ใบกับผู้เล่นคนใดก็ได้นะคะ แล้วก็จะนำเรือลำใหม่นะคะ มาวางแทนที่เรือลำที่ออกไปแล้วค่ะ หากเรือลำที่2ถูกปล่อยออกไปนะคะ ก็จะสามารถให้การ์ดกับผู้เล่นอื่นได้2ใบค่ะ ลำที่3 3ใบ แล้วก็ลำที่4 4ใบค่ะ โดยผู้เล่นสามารถเลือกให้การ์ดกับผู้เล่นคนใดก็ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดผู้เล่นนะคะไม่มีการ์ดที่วางแล้วทำให้เรือได้น้ำหนัก 21 นะคะ สมมุติวางมาแล้วน้ำหนักเรือเกินค่ะ ผู้เล่นจะต้องเก็บการ์ดทั้งหมดในเรือลำนั้นนะคะ ขึ้นมือเสร็จแล้วเลือกการ์ดในมือค่ะใบใดก็ได้มาเป็นสัตว์ตัวแรกในเรือลำนั้นค่ะ เราจะผลัดการวางการ์ดนะคะ แล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะคะ การ์ดหมดมือ ซึ่งไม่มีการ์ดเหลือแล้วนะคะ เราก็จะมานับคะแนนหยดน้ำตา ซึ่งเป็นคะแนนลบของผู้เล่นที่เหลือกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีเรือเหลือแล้วนะคะ ก็จะมาจบเกมก็นับคะแนนเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเล่นเกมกันทั้งหมด3รอบนะคะ แล้วเกมก็จะจบลงค่ะ แล้วเราจะมานับคะแนนค่ะ ผู้เล่นที่มีคะแนนติดลบนะคะ น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นค่ะ